สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 55 นะครับ โจทย์บอกว่ามีหนังสือที่แตกต่างกัน 5 เล่ม คือหนังสือก หนังสือขอ หนังสือคอ หนังสืองอ และหนังสือจอ สุ่มเลือกหนังสือเหล่านี้มาครั้งละ 3 เล่ม ความน่าจะเป็นที่จะได้หนังสือกหรือหนังสือขอเท่ากับเท่าใด โอเคนะครับ ข้อนี้เนี่ยเราแบ่งประโยคนะครับ ตรงนี้สุ่มมา 3 เล่มคือ NS แล้วความน่าจะเป็นที่ได้หนังสือกหรือหนังสือขอคือ NE นะครับ ซึ่งโดยปกติ PE มีค่าเท่ากับ NE ส่วนด้วย NS แล้วในที่นี้ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ของ sample space ทั้งหมดก็คือมี 5 เล่มเลือกมา 3 เล่ม สูตรก็คือกลายเป็น 5C3 ซึ่งจริงๆตัวนี้ 5C3 พี่แบงค์เคยบอกให้ท่องค่าไว้นะครับ จริงๆ 5C3 ได้ 10 หรือถ้าคนคิดนะครับ ก็เราบอกว่า 5C3 ก็เขียนออกมา 3 ตำแหน่งนะครับ เขียนตามเลขข้างล่าง ส่วนตัวนี้ก็คือ3คูณ2คูณ1 3ตัด3 2ตัด4เหลือ 2 ก็เลยกลายเป็น 10 อยู่ดีนะครับ ถ้าท่องได้ก็จะเร็วหน่อยนะครับ ทีนี้เหตุการณ์ของ NE ล่ะ เราบอกว่า NE เนี่ย มันคือการที่จะได้หนังสือกหรือหนังสือขอ ใช้คำว่าหรือ พอเป็นคำว่ากหรือคำว่าขอ ดังนั้นในที่นี้นะครับแบงค์บอกว่า เราสามารถมองคล้ายๆกับเรื่องเซตแล้วมีทั้งหมดอยู่ อันนี้คือได้หนังสือกอันนี้คือได้หนังสือขอ ก็แปลว่าถ้าคิดอย่างนี้นะครับ ได้หนังสือกบวกกับได้หนังสือขอ แต่เราต้องลบออกที่ได้กกับขอพร้อมกันใช่ไหมครับกกับขอพร้อมกัน ซึ่งแบงค์บอกว่าถ้าคิดแบบนี้ในเมื่อเราคิดคำว่าหรืออยู่ งั้นพี่แบงค์แนะนำอีกทริคหนึ่งคือใช้คำว่าทั้งหมด ลบด้วยเหตุการณ์ที่ไม่ได้กอและไม่ได้ขอ จะง่ายกว่าไหมครับ เพราะว่าทั้งหมดก็คือทั้งกรอบนี้ถูกไหมครับ แล้วเราลบเหตุการณ์ที่ไม่ได้กอไม่ได้ขอ ก็คือลบเหตุการณ์ที่อยู่ข้างนอกตรงนี้ทั้งหมดออกไป ออกมามันก็กลายเป็น A union B อยู่ดีปะครับ หรือก็คือก union ขอ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่แบงค์เลือกใช้วิธีนี้นะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดจริงๆแล้วมันก็คือ sample space ตัวนี้แล้วล่ะ ก็คือ 10 ทีนี้ไม่ได้กอและไม่ได้ขอ ตอนนี้หนังสือเนี่ยมันมีอยู่ 5 เล่ม การที่มันจะไม่ได้กอและไม่ได้ขอ แปลว่าพี่แบงค์ตัดตัวนี้ทิ้งไป ก็เลยเหลือแค่หนังสือคองอจอ แล้วเราต้องการเลือกออกมา3เล่ม มีอยู่3เล่ม เลือกออกมา3เล่ม นะครับ สูตรของ 3C3 ได้อะไรครับ NC0 มีค่าเท่ากับ1มีค่าเท่ากับ NCN นะครับ อันนี้ทบทวนให้ก็คือ NC1 มีค่าเท่ากับ N เท่ากับ NC n ลบ1นะครับ ดังนั้นตอนนี้ 3C3 ก็คือ1ก็เลยกลายเป็น10ลบ1หรือก็คือ9เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะครับ เหตุการณ์ที่ต้องการคือ9ลบด้วย ไม่ใช่ส่วนด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดคือ10ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 0.9 ครับ ข้อนี้นะครับแทนที่เราจะคิดไปหาเหตุการณ์กเหตุการณ์ขอแล้วก็กกับขอพร้อมกันเราเลี่ยงโดยการที่ไปหาทั้งหมดแล้วลบตรงข้าม แต่ถ้าหากใครอยากจะหาแบบโดยตรงนะครับเราบอกว่าได้ก เนี่ย แปลว่าอื่นๆอีก2เล่มถูกไหมครับก1แล้วอื่นๆอีก2ซึ่งก็คือก1เล่มคือ 1C1 อื่นๆอีก2ก็คือ 4C2 บวกกับ ได้ขอก็คือขอ1เล่มแล้วอื่นๆอีก2เล่ม ก็เลยกลายเป็น 1C1 4C2 แต่ทีนี้ลบออกด้วยก และขอ แล้วก็อื่นๆอีก1กโดนล็อกมา 1C1 ขอโดนล็อกมา 1C1 อื่นๆอีก1เนี่ยนั่นหมายความว่าตอนนี้เราเป็นเล่มคงจ ให้เลือกออกมา1เล่ม 4C2 ได้6นะครับแล้วก็ 4C2 ตัวนี้ก็ได้6แล้วก็ลบ 3C1 ก็คือ3ซึ่งออกมาก็คือ9เห็นไหมครับก็ได้เท่ากันแต่คิดเยอะกว่า ดังนั้นจริงๆแล้วข้อนี้พี่แบงค์แนะนำให้ใช้ทั้งหมดแล้วลบตรงข้ามคือตอบ 0.9 นะครับ โอเคครับ